สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ วันนี้กลับมาเจอกับโบอีกแล้วค่ะ และวันนี้นะคะ ทุกคนค่ะด้านข้างโบเนี่ยไม่ต้องตกใจนะ ยืนอยู่ตรงนี้นะคะ เหมือนยืนอยู่กับพรีเซนเตอร์เนี่ย SUV รถยุโรปเลยค่ะ แต่นี่ไม่ใช่รถยุโรปนะคะ นี่คือเจ้าตัว Mazda CX-5 ค่ะ ที่วันนี้นะเรามัดรวมมาเลยค่ะว่าราชพฤกษ์พีคาร์เซ็นเตอร์ของเรานะคะมี Mazda CX-5 ทั้งหมดกี่คัน แล้วแต่ละคันจะสวยขนาดไหน ต้องบอกก่อนเลยนะคะที่ราชพฤกษ์พีคาร์เซ็นเตอร์ของเราเนี่ยนะคะมี Mazda CX-5 เนี่ยทุกคนที่เป็นตัวโฉมแบบนี้นะโฉม minor change แล้วนะปี สิบแปด ขึ้นไปนะคะ อยู่ที่ประมาณทั้งหมด สี่ คันเลยนะ และแต่ละคันต้องบอกว่าเด็ดดวงมากเลยค่ะ ขอพูดคร่าวๆก่อนละกันนะคะสำหรับเจ้าตัว CX-5 นะ CX-5 เนี่ยนะคะเป็น SUV อีกหนึ่งแบรนด์เลยที่โบเชื่อว่าใครที่กำลังมองหา SUV ที่อยากใช้งานได้ทั้งครอบครัว วิ่งต่างจังหวัดเนี่ยนะคะก็สบายมากด้วย feeling การขับขี่ที่บอกเลยว่าโคตรนุ่มโคตรหนึบเหมือนรถยุโรปเงียบกริบนะคะไม่มีเสียงภายนอกเข้ามารบกวนภายในห้องผู้โดยสารเลย หรือว่าใครที่กังวลในเรื่องของออปชันคันนี้ก็ต้องตอบโจทย์มากๆเลยค่ะ อยากได้รถที่มีออปชันเยอะนะคะ ขับในกรุงเทพนะคะกลัวจะชนนั่นชนนี่ ทุกคันเลยมีเซ็นเซอร์ให้รอบคันแล้วที่สำคัญนะคะ มีระบบการช่วยเบรกด้านหน้าด้วย เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเลยค่ะ ถ้าคุณออกต่างจังหวัดไปนะคะ แล้วคุณต้องใช้รถที่ขับในความเร็ว และคุณกลัวในเรื่องของการเบรกกระทันหันเขาก็มีในส่วนของตัวช่วยเบรกด้านหน้าค่ะ หรือว่าใครเนี่ยที่ขับรถในเมืองค่ะ ไฟแดงนะคะกลัวรถจะไหลไปชนคันหน้าเขาก็สามารถช่วยเบรกในระยะสั้นได้เหมือนกัน และที่สำคัญนะคะเตือนออกนอกเลนก็มีมาให้แล้วนะสำหรับเจ้าตัว CX-5 ค่ะ แล้วในนี้มีหนึ่งคันที่เป็นดีเซลนะคะ ยอดนิยมเลยที่หลายๆคนตามหา เอาละค่ะ วันนี้บุพามดูกันที่คันแรกก่อนเลยนะสำหรับเจ้าตัว CX-5 คันนี้ค่ะ คันนี้ค่ะเป็นตัว CX-5 SP ปี สองพันสิบแปด คันนี้เป็นสีแบบสีแบบน้ำตาลแบบนี้เนาะซึ่งเป็นสีที่เชื่อว่าหลายคนตามหาแหละ เพราะว่าใช้ได้ทั้งผู้หญิงแล้วก็ใช้ได้ทั้งผู้ชายค่ะ สำหรับเจ้าคันนี้ค่ะทุกคนเห็นไหมคะว่าเขาจะมีในส่วนของนะคะเป็นกระจกเคลือบนะสัญลักษณ์โลโก้ CX-5 เนี่ยทุกคันเลยเนาะสำหรับคันนี้นะคะเป็น SP ปี สิบแปด ค่ะ เป็นสีน้ำตาลแบบนี้เนี่ยก็คันนี้คือเข้าใหม่เลยนะ ราคาสุดพิเศษแน่นอนยางปี ยี่สิบเอ็ด ราคายังไม่ได้ตั้งนะคันนี้ริ้วรอยรอบคันไม่มีเลยนะคะอ่ะถัดมานะคะมาที่หนึ่งคันค่ะเจ้าคันนี้เป็นเหมือนกันค่ะ Mazda CX-5 SP ปี สองพันสิบแปด เช่นเดียวกัน แต่คันนี้เขามีความพิเศษในเรื่องของบริเวณสเกิร์ตรอบคันเลยเนี่ยทั้งคันเลยนะเจ้าคันนี้เป็นสีขาว สีขาวเนี่ยเป็นสีที่หลายคนตามหานะ แล้วก็เป็นสีที่ออกป้ายแดงเนี่ยแพงกว่าสีอื่นด้วยนะ เพราะฉะนั้นวันนี้มือสองไม่มีบวกเพิ่ม ซื้อป้ายแดงคุณอาจจะโดนบวกเพิ่มเพราะเป็นสีขาว แต่ซื้อมือสองไม่มีบวกเพิ่มนะคะ แล้วคันนี้เหมือนเดิมเลยนะคะเป็นตัว SP ค่ะ ก็จะมี iActive Sense นะคะ ระบบช่วยเบรกคันนี้ภาษีต่อเรียบร้อยแล้วค่ะ ทุกคนปี สิบแปด คันนี้มาในราคาเพียงแค่ แแปดแสนสองหมื่นเจ็ดพัน บาท นี่โคตรคุ้มเลยนะสำหรับเจ้าคันนี้ค่ะถัดมาที่อีกหนึ่งคันคันนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็น All Star เลยก็ว่าได้ในราชพฤกษ์พีคาร์เซ็นเตอร์ของเรานะคะ เจ้าคันนี้เป็น สองพันสิบแปด เอส พี เหมือนกันค่ะ เป็นสีขาวแต่คันนี้ทุกคนเลขไมล์เพียงแค่ หกหมื่นโลเท่านั้นนะคะ แล้วที่สำคัญนะเดิมทั้งคัน จริงๆมันเดิมทุกคันแต่คันนี้โคตรบอกแล้วนางฟ้าเรามีการการันตีตรวจสภาพจากเว็บไซต์วันทูคาร์แล้วด้วยนะคะ ใครที่อยากดูนะ มาได้เลยเดี๋ยวเราให้ดูไฟล์เลยนะคะเหมือนเดิมค่ะคันนี้เป็นตัว เอส พี ค่ะ ปี สิบแปด นะคะ ก็มีกระจกนะเคลือบโลโก้นะคะเขามีในส่วนของระบบช่วยเบรกให้เหมือนกันเนาะทุกคันเครื่องเสียงโบสยังอยู่แท้ค่ะ คันนี้นะไมล์หกหมื่นนะ ราคา แปดแสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาทค่ะ ภาษีปี หกสิบห้า นะคะ เป็นภาษีที่หมดปลายปีนะยังใช้ได้อยู่ยาวๆเลยนะสำหรับเจ้าตัว CX-five คันนี้ค่ะ ถัดมาที่คันนี้ก็เป็นอีกคันหนึ่งนะ เป็นน้องใหม่ของเรา แต่ก็ต้องบอกว่าเป็น rare item มากๆ เพราะเจ้าคันนี้ค่ะ คือตัว Mazda CX-five XD ปี สองพันสิบแปด ค่ะทุกคนค่ะ คันนี้แน่นอนเป็น XD เนาะเป็นตัวดีเซลนั่นเองค่ะ แต่ว่าเจ้าคันนี้เนี่ยก็ยังไม่ได้ อันนี้เป็นตัว XD เป็นตัวรองท็อปของดีเซลนะ ถ้าดีเซลเขาจะมีตัว XD กับ XDL แต่ XD เนี่ยเป็นเครื่องดีเซล แต่ทุกอย่างออปชันทุกอย่างคือให้มาครบคันเรียบร้อยแล้วนะสำหรับเจ้าคันนี้ที่มาในราคาเพียงแค่ เจ็ดแสนหกหมื่นเจ็ดพัน บาท และพิเศษยิ่งกว่านั้นเลยค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่มาจากคลิปวิดีโอนี้นะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปวิดีโอนี้ไปที่หน้า Facebook ของคุณค่ะ ให้ทีมงานราชพฤกษ์พีคาร์เซ็นเตอร์ของเรานะคะเข้าไปแชร์กลับมาได้ ต้องบอกเลยค่ะว่าจองและรับรถนะคะภายในวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนะคะ ทุกคันเลยนะสี่คันที่อยู่บริเวณด้านหลังโบนะ คุณจะเลือกเป็นดีเซลก็ได้เหลืออยู่คันเดียวแล้วนะคะ เจ็ดแสนหกหมื่นเจ็ดพัน หรือคุณจะเลือกเป็นสีขาวก็ได้นะ มีอยู่ สองคันให้คุณเลือกชอบแบบไหนชอบเลขทะเบียนไหนเอาทะเบียนนั้นกลับบ้านไป หรือใครที่จะเลือกเป็นตัว เอส พี เบนซินนะคะ เป็นตัวสีน้ำตาลก็ได้ อยากได้คันนั้นก็เอากลับบ้านไปเช่นเดียวกันค่ะ รับไปเลยกับโปรโมชั่นสุดพิเศษค่ะ ช่วยผ่อนสูงสุดนาน สิบสอง เดือน และยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะคะ ทุกคนค่ะ ทุกคันทั้ง สี่ คันนี้เลยค่ะเราแถมฟรีค่ะ การรับประกันเครื่องเกียร์นานสูงสุดถึง สอง ปี และมีโปรโมชั่นอีกมากมายเลย ไม่ว่าวันนี้คุณจะทำอาชีพอะไรเนี่ยคุณจะทำอาชีพพ่อค้าแม่ค้านะคะ คุณจะทำอาชีพอิสระ คุณจะทำอาชีพพนักงานบริษัท คุณจะเป็นคนที่มีภาระเยอะ คุณจะเป็นคนที่อายุงานน้อยแค่ สี่ เดือน หก เดือน คุณจะเป็นคนที่มีเครดิต หนึ่ง เดือน ไม่เคยผ่อนบ้านไม่เคยผ่อนรถมีแต่เครดิตโลนเล็กๆ หรือใครที่บอกว่ามีบัตรเครดิตแต่ใช้เต็มวงเงินทุกใบเลยไม่รู้จะออกได้ไหมกลัวภาระเกิดมาที่เราออกได้แน่นอนค่ะเอาละค่ะสำหรับวันนี้ใครกำลังมองหา CX-five ต้องบอกเลยนะคะ ว่าที่ราชพฤกษ์พีคาร์เซ็นเตอร์ของเราค่ะ จัดหนักจัดเต็มจุกๆ และคุณภาพทุกคันอย่างแน่นอนเอาละค่ะสำหรับวันนี้โบเราจะ CX-five ทั้ง สี่ คันต้องขอตัวลาไปก่อนกลับมาเจอกันได้ใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ